สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับคลิปวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาอัปเดตรหัสเน็ตฟรีนั่นเองนะครับผมของเครือข่าย Truemove นะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตของ Truemove อยู่นะครับสามารถดูคลิปนี้แล้วก็กดตามได้เลยนะครับผมผมมาอัปเดตให้กับทุกคนล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโปรเน็ตฟรีนะครับผมของเครือข่าย Truemove กันได้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขึ้นโปรเน็ตแต่ละตัวไว้ให้ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวไหนนะครับผมสามารถกดสมัครได้เลยนั่นเองนะครับก็นะครับผมมีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่หกตัวนะครับอาจจะได้เป็นแค่บางเบอร์หรือว่าบางซิมผมแนะนำให้ทุกคนสมัครให้ครบไปเลยนั่นเองนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับทุกคนก็กดดอกจันนะครับผม แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ศูนย์เก้าเจ็ดแปดสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ต ยี่สิบ เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองนะ ถัดไปตัวที่สองนะครับผมกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน ศูนย์เก้าเจ็ดหกสี่เหลี่ยม นี่นะครับทุกคนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตนะครับอยู่ที่ สิบ เอ็ม บี พี เอส นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวที่ สามกันบ้างนะครับ สำหรับโปรเน็ตตัวที่สามนะครับผมกดดอกจัน เก้าสามห้านะครับดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นเน็ตนะครับผมอยู่ที่ห้ากิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่สามสิบวันนะครับตัวนี้โคตรคุ้มนะครับทุกคนใช้งานได้อยู่ที่สามสิบวันเลยนะแล้วเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สี่นะครับผมกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ดอกจัน เจ็ดหนึ่งหกสี่สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตนะครับผมสิบกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมแถมพร้อมโทรฟรีทุกเครือข่ายหนึ่งร้อยนาทีนะครับตัวนี้นะครับผม True เขาก็แจกมาให้นะครับทุกคนก็ลองกดสมัครกันดูนะครับต้องรีบกดสมัครนะครับไม่งั้นก็จะหมดเขตก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ห้านะครับกดดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจัน แปดแปดสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเน็ตหนึ่งกิกสามารถใช้ได้หนึ่งวันนะครับหรือว่าเลือกรับเป็นโทรฟรีก็ได้นั่นเองนะครับผมทุกคนสำหรับตัวนี้ลองกดดูได้เลยนะครับ ถัดไปตัวสุดท้ายนะครับผมกดดอกจัน แปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมได้เน็ตมาอยู่ที่สิบห้ากิกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่หนึ่งวันนะครับก็ลองกดสมัครให้ครบไปเลยนะครับผมสำหรับโปรเน็ตพวกนี้นะครับเดี๋ยวใครไม่ได้เราไปดูวิธีการรับเน็ตฟรีกันบ้างนะครับผมในแอปของ True นะครับ แล้วสำหรับในแอป True นะครับผมก็สามารถรับเน็ตฟรีได้นะครับผมสำหรับใครที่สมัครไม่ได้มากดตรงรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับทุกคนสิทธิ์พิเศษนะครับผมจะเห็นตรงนี้นะครับ True Point แลกเน็ตนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมใครที่มี True Point นะครับสามารถนะครับผมเอามาแลกเน็ตได้แน่นอนนะครับผมตรงนี้ True เขามีให้แลกนะครับผมในแอปของเขาเองเลยนะสามารถกดรับสิทธิ์กันได้นะครับผมมีตั้งแต่ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดด้วยนะครับก็นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผมสำหรับรหัสเน็ตฟรีนะครับผมกดติดตามไปด้วยนะครับ